สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชม การบำรุงดินนะครับ ก็คือดิน จากดินที่ ไม่มีสารอาหารนะครับ ดินที่แห้งแล้ง เสร็จแล้วเรามาห่มดินนะครับ ห่มดินโดยวิธีการตัดหญ้าแล้วก็ ตัดหญ้าทิ้งแล้วก็รดน้ำนะครับรดด้วยสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ ตัดหญ้า กลบ หน้าดินเสร็จแล้วก็ รดสปริงเกอร์ ใช้เปิดสปริงเกอร์รดนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำหมักชีวภาพ อาหารพืช อินทรีย์ UDS เรามากับสายน้ำหยด มากับสปริงเกอร์นะครับ ทำมา ตอนนี้ก็ ต่อเนื่องมาปีกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ประสิทธิภาพดินค่อนข้างจะดีนะครับ พืชผักต่างๆไม่ได้ปลูกนะครับ มันก็ขึ้นเองนะครับ นะ ค่อนข้างจะสวยด้วยนะเดี๋ยวให้ดู มะเขือเทศต้นนี้นะครับ นะพืชเป็นพืชที่ขึ้นเองนะครับนี่ มะเขือเทศ เดี๋ยวครับขึ้นเองแล้วก็ไม่เพียงแต่ไม่ถอนเท่านั้นเอง ดูเขาออกลูกครับ ออกลูกเต็มเลยครับ แบบยืนต้นไม่ได้เลยนะครับ นะ อันนี้ก็คือ ผลการที่เรา ดูแลดินนะครับ ด้วยการ บำรุงดินห่มดิน เสร็จแล้วก็พืชต่างๆเขาก็จะขึ้นเองเลยครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับ นะไม่ต้อง พอดินดีปุ๊บปลูกอะไรก็งามนะครับ นะไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องนั่นเลย นะอย่างมะเขือเทศตัวเนี้ย เห็นแล้ว โหเยอะจริง นะ เดี๋ยวลูกเขาเต็มต้นเลยครับ นี่สุกแล้วด้วย นะนี่อันนี้ก็คือ จะให้เห็นว่าการที่เราบำรุงดินนะครับ จะปลูกพืชมันก็ต้องเตรียมดินนะ ก็เราเตรียมมาได้ปีกว่านะครับ จากดินที่แห้งแล้ง ไม่มีดินที่ไม่มีอาหารพืชนะครับ เพราะว่าเป็นดินที่เขาปลูกอ้อยปลูกมัน ใช้สารเคมีมาเต็มที่นะครับ นี่เราก็มา ปรับเปลี่ยนวิถีใหม่ก็คือ ใช้ อาหารพืชอินทรีย์นะครับ จากการ ผลิตเอง นะ อันนี้ก็คือณตำแหน่งนี้ก็คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตด้วยนะครับนี่ เพียงแค่ตัดหญ้าทิ้ง แล้วก็รดด้วย น้ำอาหาร พืชที่เป็นน้ำนะครับน้ำหมักชีวภาพนะครับ ปล่อยมากับสปริงเกอร์นี้เรื่อยๆ ตอนนี้ก็ เมล็ดผักอะไรขึ้นมันก็ขึ้นสวยเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ยผักอันนี้ก็ขึ้นมาเต็มเลยครับ เนี่ยต้นมีพริกก็ขึ้น นะนี่ก็คือ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะปลูก พืชรับประทานเองโดยไม่ใช้สารเคมีนะครับ ก็ต้องเตรียมดินก่อน วิธีเตรียมดินก็คือ ถ้าเรามีเวลานะครับไม่ต้องอะไรไม่ต้องทำอะไรมากครับเพียงแต่ดาหญ้าครับ ดาหญ้าแล้วก็กบดาหญ้าแล้วก็หมักไว้ บนพื้นที่นั่นแหละเสร็จแล้วก็เอาน้ำหมักชีวภาพ ที่ทำเองนะครับสูตรไหนก็ได้ครับ ไม่จำกัดสูตรนะครับเอามาลดได้เลย ผสมน้ำลด ไปเรื่อยๆประมาณสักปีปีกว่าเห็นผลเลยนะครับ นะ พืชต่างๆเพียงแต่กินแล้วก็โยนเม็ดไว้ก็ขึ้นแล้วครับนะ นั่นก็ฟักทองนะครับนะ ออกลูกเลยด้วย นะ นี่ก็ แต่นี่อันนี้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตเองด้วยนะครับ นะมันก็เลยต้นโต โอเคครับ อันนี้ก็เอา เคล็ดลับดีๆการบำรุงดินนะครับ บำรุงดินโดยไม่ต้องทำอะไรนะครับเพียงแต่ ตัดหญ้ากลบ ตัดหญ้าแล้วก็ให้หญ้าคลุมดิน เสร็จแล้วก็รดด้วยน้ำหมัก นะครับ จะใช้บัวรดน้ำรดก็ได้หรือเปิดสปริงเกอร์อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะ เสร็จแล้วก็ดินก็จะกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ